สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะมาให้ดูนี่ ผมเริ่มก่อตั้ง <laughs> เรียกว่าก่อตั้งเหรอ อ่า เป็นเฟสสามนะ ความยาวก็น้อยกว่าเฟสแรก เฟสแรกคือเฟสนี้ แล้วก็เฟสสองก็เฟสนู้น เฟสสองนี่คือทำแบบสั้นๆ เพราะว่าพื้นที่มันกลับรถลำบากนะ เวลาขับรถ ย้ายรถกลับรถมันลำบากก็ทำแบบนี้นะครับ ก็ รวมๆงบประมาณสามเฟสนี่ก็ประมาณ หมื่นหนึ่ง <laughs> ก็ราวๆนั้นนะครับ เราคำนวณดูนะ แต่เราก็ได้ผักมากินเพียบเลย ที่ผมอยากจะโชว์สุดๆก็คือต้นนี้ครับ อันนี้เป็นต้นบลูแคลนะ ผมซื้อมาแค่ถุงแค่ ยี่สิบบาทเอง ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ นี่ผมปลูก ผมตัดนี่โกนเลยนะ แทบจะโกนละ ผมก็เลยทำเฟสสามเพื่อทำการปลูกเพิ่ม อีกประมาณ ร้อยกว่าต้นเลย อันนี้กล่องละหกต้น ประมาณนั้นนะ คือ เอ่อผมจะเริ่มกินผักปั่น ผสมสับปะรดนะครับ แล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก้วย ซึ่งให้แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ เป็นของธรรมชาติ แต่น้ำตาลหล่อฮังก้วยเนี่ย กิโล หนึ่งพัน บาทเลยนะ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่า เราใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ในการทำได้สองเสิร์ฟ ก็คือสองเสิร์ฟก็คือสองแก้ว ผมให้แม่ผมหนึ่งแก้ว แล้วก็ผมหนึ่งแก้ว ก็ใส่ผักเคลเนี่ยประมาณหกใบต่อครั้งนะ แล้วก็มีสับปะรดใส่ส้มบ้างใส่อะไรบ้าง เป็นน้ำแบบคั้นไม่แยกกากนะครับ เพราะเราต้องการกากมัน พอดื่มเนี่ยแม่ผมก็ ขับถ่ายดีขึ้น ขับถ่ายได้ทุกวัน ก่อนหน้านั้นคือไม่ดื่ม ก็คืออาจจะสองวันครั้งอย่างเงี้ยอืม เรื่องการขับถ่ายนี่มันจะช่วยทำให้เรา เอ่อ สุขภาพดีขึ้น ความดันลดลง อืม อันนี้ก็ผักของผมเหมือนกันนะ โอ้ พรีเซนต์มาก นี่ดู สวยมากเลย อ่า แล้วก็ ผมก็บอกให้ป้าทำกินนะ คือป้าผมนี่ก็บอกให้น้อง ลูกพี่ลูกน้องให้ ทำให้แม่ทานบ้างดิ แล้วเขาก็พยายามนะ เขาพยายามทำให้แม่ทาน แต่ว่าไม่ใช่สูตรของผมนะ ผมสูตรของผมนี่ อ่า สูตรใหม่ของผมลืมบอก ใส่ผงโกโก้เข้าไปด้วยนะครับ ผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อร่อยขึ้นเยอะเลย แล้วก็พอทำเสร็จปุ๊บ แม่ผมก็ถ่ายได้ดีมาก แต่ว่าแม่ป้าผมนี่จะมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะ ขับถ่ายลำบาก จนต้องแบบไปปรึกษาหาหมออะไรอย่างนี้เลย แต่แกดื้อมากจนแบบ ทำยังไงก็ไม่ยอมกิน จนบอกว่า แกบอกว่า นี่ ไม่ต้องมาบอกน้องให้มาทำให้ป้ากินอีกแล้วนะ เพราะว่าป้าจะไม่กิน แบบนี้เลย เฮ้อ แต่แม่ผมนี่คุยง่ายนิดหนึ่ง ผมก็เลยโชคดีไป นี่ครับ อันนี้คือตัวที่ผมจะใส่เพิ่มเข้าไปนะ นี่ สวิตชาร์ดเห็นไหมครับ มีสีแดง สีเหลือง สีขาว อะไรประมาณนี้นะ โตเร็วเหมือนกันนะเห็นไหม วันนั้นถ่ายให้ดู อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้รู้สึกจะเป็น สลัด แก้วอิตาลีหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ มันปลูกหลายอย่างมาก ตรงนี้ตรงเล็กๆนั่นเป็นต้นไทม์นะครับ ต้นไทม์นี่เขาเอาไปเซีย หรือว่าไปผัดกับ เนื้อนะ มันจะทำให้รส มันจะทำให้มีกลิ่นหอม น้องเขาว่างั้นนะ ก็เขาโยนโยนมาให้ผมปลูก ผมก็เลยปลูกปลูกให้ดูครับ แค่นั้นเองเลย เออ ต่อไปผมอาจจะไปซื้อซาลารี่มาปลูกก็ได้นะ ไฮโดร ผมว่าปลูกได้ ปลูกง่าย ส่วนตัวนี้เป็น ผักกาดญี่ปุ่น จะเห็นว่าโดนพุนเป็น เอ็ม สิบหก เลย คราวหน้าก็ไม่ปลูกแล้วเลิก เลิกเด็ดขาด อะไรที่มันปลูกยากเกินไป <laughs> ผมก็ไม่ปลูกนะ ผมขี้เกียจดูแลเยอะ เพราะส่วนที่ผมใช้วิธีคุมแบบนี้ก็โอเคนะ ผักไอ้ต้นไอ้แมลงตัวเล็กๆเนี่ยเข้าได้ก็จริงอย่างพวก เนี่ย กัดไอ้ตัวนี้ แต่ว่าแมลงตัวใหญ่กัดไม่ได้ ผักก็ส่วนใหญ่ก็จะสวยงาม แล้วก็เลือกปลูกที่มันไม่ชอบกัดด้วยดีกว่า ปลูกแบบสบายใจดีกว่าปลูกลำบาก <laughs> โอเค ก็จะมาแนะนำว่า ลองหาผักปั่นดีมาดื่มดูครับ โดยเฉพาะผักเคลนะ ปลูกผักเคลผักบนดินก็ได้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าบนดินก็จะระวังผีเสื้อเยอะหน่อยนะ ผมเคยปลูกข้างนอกบนดินนี่ ใบโกนหมดเลย ไม่เหลือ อ่า ที่บอกว่า จะให้สวิตชาร์ดผสมเข้าไปด้วยเนี่ย เพราะว่าผมอยากให้มันผักมีสักห้าสีเลยนะ ก็คือตามตำราญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าผักห้าสีเนี่ยกินทุกวันจะดี แล้วก็สีแต่ละสีของมันเนี่ยคือ ของผักเนี่ยเขาคือเขาขับออกมาเพื่อป้องกันมะเร็งนะ แล้วก็ คือป้องกันมะเร็งจากแสงแดดนั่นแหละ เออ เราก็จะได้ ของที่แบบมีคุณภาพในการดื่มนะ แล้วปลูกเองกินเองไม่ต้องมียาฆ่าแมลงประมาณนั้น ส่วนใครเรื่อง เรื่องที่บอกว่า อ้า ผักไฮโดรนี่มันจะมีไนไตรไนเตรตในการ ทำให้เป็นมะเร็งไหมนะ อย่างนี้นะ ผมก็ไปศึกษามาเรียบร้อยละ คือ ไนไตรไนเตรตระหว่างผักอินทรีย์กับผักมะเร็งเนี่ย มีพอๆกันเลยครับ คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปก็คือไม่ต่างกันเลย แต่ แต่ว่าการปลูกผักที่ระหว่างบนดอยหนาวๆ กับพื้นราบแบบเนี้ยจะมีความต่างกัน ระหว่างผักไฮโดรโปนิกแบบนี้นะ ก็คือ เอ่อ ความเข้มของแสงครับ จะไปฆ่าพวก จะไปลดพวกไนไตรไนเตรตที่สะสมในผักได้ ลงไปอีกนะครับ ก็คือปลอดภัยมากกว่า พูดง่ายๆประมาณนั้น ก็กินได้สบายใจ ก็อย่ากินยาฆ่าแมลงแล้วกันนะ โอเค วันนี้คุยเยอะแล้วครับ งั้นก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ